สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับมาอยู่ในส่วนของการวิเคราะห์กราฟนะครับในเช้าวันจันทร์ที่ 15 กันยายนเนาะในส่วนของ วันนี้นะครับกราฟตรงนี้นะครับยังอยู่ในกลุ่มของ sideway อยู่นะครับสำหรับใครที่จะปั้นพอร์ตกับพี่สมิงนะก็ สามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดในกลุ่มได้นะครับยังมีเวลาอีกประมาณ 3 วันนะครับ 3-4 วันก่อนกราฟจะเป็นขาขึ้นนะครับก็ ยังทันอยู่นะครับสำหรับที่ใครจะร่วมปั้นพอร์ตไปด้วยกันเนาะเพราะว่า จังหวะนี้มันไม่ได้มาบ่อยนะครับนานๆมันจะมาครั้งหนึ่งแล้วก็มันจะเป็นจังหวะที่หวดหนักๆได้สำหรับของน้องทองคำเนาะก็ มีเวลาเตรียมพอร์ตนะครับ 2-3 วันอยู่นะก็ชุดนี้นะครับก็อาจจะ มีการตั้งออเดอร์แล้วก็เบิ้ลไม้หนักๆขึ้นไปนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะก็ทีนี้เรามาดูกราฟของวันนี้ดีกว่านะครับว่ากราฟวันนี้เป็นยังไงเนาะในส่วนของวันนี้นะครับกราฟยัง sideway อยู่นะครับ sideway ไปอีกประมาณ ก็อีกประมาณ 3 วันนะครับอีกประมาณ 3 วันก็ยังทันอยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับวันนี้นับจากวันนี้นะจบวันนี้นะครับ sideway อีก 3 วันนะครับก็วันนี้จันทร์อังคารก็กราฟน่าจะเริ่มวิ่งวันพฤหัสกับศุกร์นะครับในส่วนของตรงนี้เนาะทีนี้ เรามาดู time frame ย่อยๆบ้างว่าเราเล่นอะไรได้บ้างของวันนี้นะครับขอดู 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงสิ่งที่เราจะเล่นได้ตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะตรงนี้พี่สมิงมองว่า กราฟก็อยู่ในกรอบ sideway นี้อยู่นะครับกราฟก็อยู่ในกรอบ sideway นี้อยู่ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะเล่นได้ตรงนี้นะครับคือเล่นในกรอบนะครับแตะบน sell แตะล่าง buy นะครับแต่ รอบนี้นะครับเขาจะลง slow นะครับกราฟจะลง slow นะครับให้รอจังหวะ buy ที่โซนล่างประมาณ3 3616 กับ โซนนี้นะครับ3613นะครับโซนนี้ แถวๆนี้นะครับราคาค่อนข้างสวยนะครับแต่พี่สมิงมองว่า ราคานี้ไม่ใช่ราคาเข็ม อันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับราคานี้ไม่ใช่ราคาเข็มแน่นอนนะครับราคาส่วนเข็มเนี่ยจะต้องลงไปอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ราคาเข็มนะครับ เดี๋ยวพี่สมิงขอวัดราคาเข็มนิดนึงว่าราคาเข็มจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ราคาเข็มน่าจะอยู่ประมาณเดี๋ยวขอวัดเอาเฉพาะ body เพราะว่าไส้มันเป็น wick เนี่ยราคาเข็มนะครับ 36007นะครับโซนนี้ราคาเข็มน่าอยู่ประมาณโซนนี้3607นะครับแต่ว่า อันเนี้ยมันยังไม่ใช่โซนแท้นะครับเดี๋ยวโซนแท้มันค่อยมาวัดกันละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับอันเนี้ย ก็ราคาเข็มประมาณ3608นะครับก็ราคาน่าสนใจนะครับในส่วนของราคาเข็มชุดนี้เนาะ แต่เริ่มเก็บออเดอร์แถวๆ1613ได้นะครับใครที่จะเริ่มเก็บออเดอร์ก่อนนะครับสามารถเก็บโซนนี้ได้ก็ ตอนเนี้ยนะครับถ้าใครจะเล่นระยะสั้นนะโฟกัสขา sell ระยะสั้นนะ อย่าไป sell แล้วไม่มี SL นะครับ SL ที่ high เดิมนะ sell นะครับเล่นขา sell SL ที่ high เดิมเป็นการ sell ระยะสั้น ทำไมถึงให้ sell ระยะสั้นเพราะว่าเนี่ยโครงสร้างเขามีการคิวโครงสร้างก่อนลงเนี่ยมีการคิวยับเลยนะครับคิวยับเลยก่อนลงนะครับฉะนั้น การคิวก่อนลงแบบนี้เป็นการลงระยะสั้นนะครับลงมาเพื่อที่จะรับคนขึ้นไปทำขาขึ้นต่อนะครับฉะนั้น กราฟทรงนี้นะครับถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้แต่ว่ามันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเล่นไม่สนุก <laughs> นะครับมันจะเล่นไม่สนุกก็ระยะส่งนะครับวัดกรอบนี้ไปเลยถ้าใครจะเล่นนะครับเอาแค่กรอบนี้นะร้อยร้อยนะครับ เนี่ยร้อยร้อยพอ วัดแค่นี้พอถ้าจะเล่นระยะสั้นนะครับเอาแค่นี้พอหรือ ปลอดภัยเนี่ยเจอคมตรงนี้ take profit ก่อนสักหนึ่งชุดนะครับเล่นขา sell นะก็สามารถเด้งรอเขาเด้งโซนนี้เด้งโซนนี้ sell แล้วก็ SL ที่นี่ SL ที่นี่มันโดนอะนะครับมันเป็นขา C ที่จะคิวเปิดทางขาขึ้นนะครับมันโดนแน่นอนนะครับถ้าจะ SL มัน SL ตรงนี้ถึงจะไม่โดน ถ้า SL ตรงนี้โดนนะครับ SL ตรงนี้โดนมันต้อง SL ข้างบนนะครับมันถึงจะไม่โดนนะครับฉะนั้น เล่นค่อนข้างลำบากนะครับ RR ก็น้อย <laughs> RR น้อยนะหรือใครจะเสี่ยง SL ตรงนี้ได้ SL ตรงนี้ได้ถ้าใครเล่นเสี่ยงนะ แต่ถามว่าโดนไหมมีโอกาสโดนนะครับ SL ตรงนี้มีโอกาสโดนนะก็ เล่นวันนี้ก็เล่นเบาๆมือกันนิดนึงนะครับเบาๆมือนิดนึงเพราะว่าโอกาสโดน SL ก่อนลงมีนะครับกราฟโครงสร้างแบบนี้มันจะแบบ ลงแบบ slow ลงแบบเคลียร์ทางแล้วก็จะเป็นแท่งกระชากขึ้นไปนะครับแท่งกระชากขึ้นไปก็คือ แท่งเดียวกระชากแบบ 5,000 จุด 10,000 จุดเนี่ยอารมณ์ประมาณนั้นในส่วนของตรงนี้นะครับใน week นี้เลย เนาะกราฟจะเป็นโครงสร้างประมาณนั้นนะครับส่วนใครจะเล่นขอย่อสักหนึ่ง time frame หน่อยขอดู M15 เนี่ยนะครับ M15 โครงสร้างไม่สวยเลยนะครับโครงสร้างไม่สวยเล่นค่อนข้างลำบากนะครับเล่นค่อนข้างลำบาก ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับแต่ว่าระยะเก็บมันจะค่อนข้างสั้นนะครับอันเนี้ยก็รอเขาเบรกโซนเนี้ย retest แล้วก็ลงนะครับแล้วก็ TP โซนนี้ก่อน นะครับ SL โซนนี้ แต่กราฟค่อนข้างเล่นลำบากนะกราฟลักษณะนี้นะครับกราฟลักษณะนี้กราฟเป็นการ คิวเพื่อเคลียร์ทางในขาขึ้นนะครับฉะนั้น ขา sell จะเล่นลำบากนิดนึงนะครับเล่นลำบากนิดนึงใครเล่นขา sell ก็ แนะนำว่า บวกแล้วกันหน้าทุนเสมอดีกว่านะครับวันนี้เล่นประมาณนั้นดีกว่านะครับถ้าดูในส่วนของโครงสร้างทั้งหมดแล้วนะครับวันนี้ก็ วันนี้จะวิ่งประมาณช่วงทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มถึง3 ทุ่มเนี่ยช่วงเนี้ยนะครับ volume น่าจะเข้าโซนนั้นมากกว่านะครับเพราะว่าตลาดจีนตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของเขานะครับต้องมาดูอีกทีว่า ตลาดจีนเอายังไงนะครับจีนเอาขึ้นอีกหรือเปล่านะครับถ้าจีนเอาขึ้นก็ขึ้นได้ไม่ไกลนะครับขึ้นได้แค่ same high คิวเพื่อเปิดทางก่อนลงนะครับฉะนั้น ตรงเนี้ยมันเล่นในกรอบ sideway ได้อย่างเดียวนะครับยังเล่น ยังเก็บไม่ได้นะครับในส่วนของวันเก็บมันจะอยู่ประมาณวันพฤหัสศุกร์นะครับ เดี๋ยวพี่สมิงต้องมา วิเคราะห์กันอีกทีคำนวณแท่งกันอีกทีว่า เราจะเก็บวันไหนเวลาไหนนะครับแล้วก็ตั้งออเดอร์ยังไงนะครับออเดอร์ชุดนี้จะเป็นการตั้ง pending ทั้งหมดนะ ตั้ง pending ทั้งหมดในการยิงออเดอร์ชุดนี้นะครับเราจะ MM port นะครับสอนวิธี MM port ว่าเอ้ยเวลาเราตั้งออเดอร์แบบนี้เราจะ MM แบบไหน นะครับจุดไหนชัวร์จุดไหนไม่ชัวร์นะครับจุดไหนเก็บได้จุดไหนเก็บไม่ได้จุดไหนจะโดน sideway อย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นการ draft กราฟล่วงหน้าทั้งหมดนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะก็ เดี๋ยวจะมี อาจจะเข้า Zoom หรือGoogle Meet นะครับ Google Meet ในกลุ่มนะครับในกลุ่มที่ กลุ่ม All In นะ <laughs> กลุ่ม All In กลุ่มนี้ก็สร้างขึ้นมานะครับไว้สำหรับหวดโดยเฉพาะนะครับก็คือ ต้องยอมรับความเสี่ยงได้นะใครจะเข้ากลุ่มนี้นะครับ พี่สมิงมีกฎอยู่ว่าให้ เติมเข้าไปพอร์ตละ33เหรียญนะครับพอร์ตละ33เหรียญก็ แบ่งเป็น3พอร์ตนะครับ จะแบ่งเป็น3 asset นะครับใครจะเทรด asset เดียวก็ได้นะครับใครจะเทรดแค่ ทองเป็น asset เดียวก็คือใช้พอร์ตเดียว100เหรียญเลยก็ได้หรือใครจะแบ่ง asset เป็นทอง100เหรียญทอง30เหรียญนะครับเป็น FX 30เหรียญหรือเป็นหุ้นอีก30เหรียญเป็นดัชนีอีก30เหรียญเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ วางออเดอร์ใน week นี้นะครับที่จะเล่นกันเนาะก็มีเวลาอีก 2-3 วันในการเตรียมพอร์ตนะครับยังทันอยู่นะครับใครจะเข้าร่วม ปั้นพอร์ตนะครับปั้นพอร์ตก็ ลองมาดูนะครับลองมาดูนะครับเพราะว่า ต้องบอกอย่างนี้นะครับพี่สมิงไม่ใช่สายให้เติมเยอะนะครับเพราะว่าเติมเยอะสุดท้ายคุณก็แตกอยู่ดีนะครับเราเอาเล็กๆมาหวดนะครับมันสนุกกว่านะครับมันสบายใจกว่าด้วยนะครับ อย่าง30เหรียญก็ Red สักขวดหนึ่ง Black สักขวดหนึ่งอารมณ์ประมาณนั้นนะครับไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้เยอะ ก็เหมือนว่าซื้อเหล้านะครับซื้อเบียร์สัก2ลังอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ก็คิดกันไปนะครับไวน์สักขวดหนึ่งนะครับก็คิดเล่นๆไปนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะก็แผนวันนี้นะครับอาจะประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับยังเล่นหน้า sell ได้อยู่แต่ sell ขอให้เล่นระยะสั้นนะครับอย่าเพิ่งถือระยะยาวเนาะเพราะว่า ระยะยาวมันเป็นเทรนใหญ่เป็นหน้า buy นะครับฉะนั้นเล่น sell ใจเย็นๆนิดนึงนะครับใจเย็นนิดนึงยังไม่ถึงรอบเขานะครับ ตอนนี้ก็เล่น buy ไปก่อนนะครับ buy ได้ถึงช่วง14 Feb นะครับแต่ช่วงจังหวะย่อช่วงอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาคำนวณกันอีกทีว่า กราฟเขาจะย่อช่วงไหนวันไหนเวลาไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการคำนวณนะครับในส่วนของ Technical ต่างๆนะครับว่าคำนวณกราฟคำนวณแบบไหนนะครับดูจากกราฟล่วงหน้าดูจากcycle ดูจาก time duration ดูจากเวลาของเขานะครับเขาจะเป็นลักษณะประมาณไหนเนาะก็คลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ